มาแล้วครับวันนี้บ้านโกเหน่งมีงานนะฮะ โอ้โหมีงานนะครับ โอ้วันโกเหน่งมีงานนะครับลื่นเริงนะครับวันนี้เป็นวันลื่นเริง
อะไรอ่ะ
วันลื่นเริงของครอบครัวนะจ๊ะ เอาน้องเล็กเอาหน่อยน้องเล็กเร็ว เล่นหน่อยน้องเล็กเร็ว มาแล้วครับปลามาแล้วจ้า
เอาวางไว้ฝั่งนั้นก่อนบอสอย่าที่จะตก
อ้าวมาแล้วจ้าเฮวหน่อยเฮว เฮวหน่อยเร็ว เฮว เอาเฮวหน่อยเฮวหิวข้าวนะครับหิวข้าวไม่ได้หิวอะไร นี่ครับวันนี้อาหารวันนี้นะจ๊ะ นี่อาหารวันนี้นี่มีปลา นี่ปลาตัวใหญ่ๆปลาตัวใหญ่ๆขนมจีนขนมจีน
โอ้ยพอเธอเพลง
ผัดซีนครับผัดซีนผัดซีน นี่ก็ผัดซีนนี่ผัดซีน นี่อันนี้เป็นหอยแครงครับหอยแครง นี่หอยแครงหอยแครง แล้วอันนี้ก็เป็นผักแก้มนะครับ นี่ผักแก้มนี่ผักคอสครับ ครับ
ไปทำเสร็จยัง
ใจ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  ฮึบฮึบฮึบ หาวนอนสาวเบิ่งใจเออสาวเกินโดดฮือเบิ่งหนึ่งสี่ ตอนหนึ่งสองเรือสินะ
<laughs> ไอ้ม่วงตายละ
ให้ดี
<laughs>
เครื่องทอง คุณส่งไรสี ชาต้อยเสือ อาหารหน้าหน่อยแล้วลูกเอ้ย นี่คือ ที่ชอบที่ชอบ
โอ้ยกล้องดำปื้อ
ที่ชอบ
น้ำจิ้มนะคะ
นี่ น้ำจิ้ม
จิ้มถั่ว
จิ้มถั่วจ้า
น้ำจิ้ม
น้ำจะ อะเลตุมเปอะละเลตุมเป เลตุมเปอะละเลตุมเปละละเลตุมเปอะเลตุมเปละละเลตุมเป เลตุมเป ฮะฮะเฮ้อเฮ้อจะเออจะเออจะ
อ๋อเมา
เฮ้อจะเออจะเออจะ
ที่จริงอะไม่ได้กินอะไรหรอกแค่เพลงมัน
วันนี้โกเน่งหองตากระแสลื่นเริงนะจ๊ะ
เกลียดอะจะอ้วก
เฮ้อจะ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 
โอ้
โอเด้เพื่อนเอ่ย
โอ้ยนะ แหมทำไมที่แบบอยู่บ้านมันเต้นเยอะจังนะ ทำไมที่อื่นไม่เต้นเลย
ชาชะ เราแสงแคมน้อง น้ำอาหารรถปากกว้างแรงแต่หัวการมาเป็นตำนานเธอคุณสาวในนามาเป็นตัวการอาข้าวข่าวในนา
เหลือสองอัน สองอัน100
ได้มาทำยาเต็มหาบ
มาซอยกันปาบมากิน
ไอ้ ที
แล้วก็ยังแถมเป็นของแกล้มอย่างดี มันแซ่บอีหลี
มันก็เป็นเบียร์ด้วยนะ
โอ้นึกว่าเบียร์
เมาน้ำบาน
<laughs> เอ้าคำไป
ตะเวนคลอยบายฟ้าเป็นลายดอกซอนลำก่อนก่อนแอวลำใส่แขนดอกสอยสาวหน่อยนั่ง
ไม่หิว
ทำหน้าที่จีหอย
อันนี้คือน้ำธรรมดาไม่ใช่น้ำเบียร์เขาหลอกลวง
มา ที่ที่มีหอยจี
อ้าวแล้วครับงานลื่นเริงนะครับวันนี้ลื่นเริงโกนเหน่งลื่นเริงนะจ๊ะ
เอามาทำมาแม่
อาเซมาคือหอย
เอาแม่เอานี้ไป แบ่งมาที
หอยปากกว้างนั่นแต่เข้ากัน
ไม่ก็ตักนี้ไปเลยพอแล้วพอแล้วกินเถอะแม่ไม่อยาก
มาเป็นตำนาน หอยจี
ให้บัตรกินเยอะ
หอยหอยหอยจี เห็นหน้าหน่อย
เรื่องสุราคนยิน
เห็นหน้าหน่อยจ้า
ตะเวนคำคอยเฮาก็ถอยเลิกราเมื่อหน้ามีโอกาส
อ้าวไอ้น้องเล็กลุกหน่อยน้องเล็กโอ้โหนั่งยึดเก้าอี้เลยเฮ้ยไม่ยอมไปไหนเลย มีกล้องเล็กเลย เอ้า เชิบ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 จ้าเชิบเชิบเชิบ
ลูกเอาหมาเต็มแม่ เฮ้ย
ไป
กินไป นี่ทำไมเราไม่
ตะเว้นคล้อยบ่ายฟ้าเป็นลายดอกซอนลำกลอนฟอนแอวลำใส่แขนดอกสอยสาวหน่อยนั่งนำทำหน้าที่จีหอยและทะย้อย
โอ้ยพอจะเตะหนูนอนก่อนแหละ นอนก่อนละ
มาเสิร์ฟที่ที่มีหอยจีพันห้อนมา
กินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อมา
กินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่ได้กินเหล้าหรอก
มวนแทนาเฮฮาสุขสันต์หอยปากพ่วงแก้มเราเข้ากัน
เมาน้ำอารมณ์
ทั้งแซ่บ
กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ หยุดคลิปก่อนนะจ๊ะขอเซิร์ฟหน่อยเซิร์ฟเซิร์ฟจ้า